สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำสินค้านะครับ เป็นชุด control ชาร์จเจอร์หรือชาร์จแบตนะเป็นชุดนอนนา นะครับอเนกประสงค์ ตัวนี้ต่อพร้อมใช้งาน นะครับ ตอนนี้เราจะมาทำการทดสอบนะครับ ว่าชุด control ชุดนี้สามารถใช้งานอะไรได้บ้าง นะครับ ตอนนี้เราได้ต่อสาย นะครับ เข้ากับแบตเตอรี่นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ไฟขึ้นสถานะแบต 13.1 โวลต์นะครับ ตัวนี้โซลาร์เซลล์นะครับ ต่อเข้าแผงนะครับ รองกับแผงขนาด 30 วัตต์ นะแสงค่อนข้างอ่อนแล้วนะครับ ช่วงเย็น นะครับ หลังจากต่อเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เราก็มาการทดสอบดูนะครับ อันดับแรกนะครับ เปิด เบรกเกอร์นะครับ เบรกเกอร์ของ ชุด แบตเตอรี่นะครับ กับโซล่านะครับ จะเห็นได้ว่า โซล่านะครับ มีการชาร์จไฟเข้าแผง นะครับสัญญาณกระพริบกระพริบนะครับ มีการชาร์จ จากแผงเข้าแบตเรียบร้อยนะครับ ทดสอบกับแบตขนาดเล็ก นะครับ เครื่องไฟฟ้าที่มาการทดสอบนะครับ ก็จะมี ตัว ชาร์จแบต นะครับ เป็นชาร์จแบตของโทรศัพท์ไร้สาย นะครับ สามารถทำงานได้นะครับ แล้วก็พัดลม นะครับ พัดลม สามารถใช้งานได้นะครับ ชุดนี้เป็นชุด 500 วัตต์ นะครับ เป็นชุดเล็ก นะครับของทางร้าน อินเวอร์เตอร์เป็น PWM นะครับ อินเวอร์เตอร์มีช่องเสียบ USB นะครับ ตัวนี้สามารถเสียบชาร์จ ใช้ไฟหลอด LED ได้ นะครับ สามารถนำไปใช้งานได้อเนกประสงค์ ครับ ชุดนี้พร้อมใช้นะครับ